โอ้โห แมนพูดโดนแต่หัวทุกนัด เฮียแม่นเกิน ระวังหนูแม่นมาก แม่นมาก <laughs> หนูยังร้อง โดนหัวทุกเม็ดเกาะไม่ เกาะไม่ลดสักนิดเลย บัส ไหนอะหนู
Watch out!
เอาละครับ
Watch out! Watch out!
วิธีแดง
Excellent work.
ไอ้รีบกดกันได้ไหมมันบังหน้าจอฮัลโหล ไอ้นี่รีบกดใครก็ได้รีบกดฮัลโหลใครจะไม่กด โอ้โห
Excellent work.
หามันอยู่ ดีอ้อมซ้ายไปดิ เดี๋ยวมันชี้ออกไปพี่ยิงขวาให้ หลายตัวหนู ไม่ได้มีแค่นี้นะ ที่ทอง
Watch out!
บอกแล้วอย่าห่วงกูผมได้กูรู้อยู่มึงได้มึงได้ยิงไหมคุณตี้กูรู้แล้วคุณตี้อ่ะนี่เจะอยู่ตายในน้ำใช่ไหมมาเล่นทางน้ำไปก่อนนะหนูตัวมันดันมาพี่ไม่เห็นใครเลยแต่ของหนูที่ยิงหนูว่าหินคู่โอ้ยแม่งไม่น็อกไอ้เหี้ยเห็นไม่ทันหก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 หน้าพี่เลยอยู่ตรงกล่องเลย
Watch out!
ตัวเดียวตัวเดียวมาเลยหนูแม่นหนูมาเลยพี่ทิ้ง flare ให้นะพี่ทิ้ง flare ไว้ตรงศพพี่อยู่อยู่ตรงกล้องอยู่ตรงกล้องสีฟ้าเห็นไหมวิ่งมาละคุณตี้กับคุณตี้กับของหนูอะคุณตี้กับที่ยิงหนูนะเก็บ flare ก่อนเก็บศพหลังก่อนเลยหนูค่อยเคลียร์ไปค่อยๆเคลียร์ไปทีละตัวแต่ตัวหลังมันดันมาแต่ตัวหลังมันไม่น่ากล้าเล่นหรอกเพราะว่ามันเซ็ตน้อยหรือเปล่าที่ทองอีกแล้วเหรอชุดมาเลยเหรอปืนมันตกเหรอ
Excellent work.